ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมทำรีวิวนะครับ ขวานกระทิงเบิกไพรนะครับ เป็นขวานขนาด 700 กรัมนะฮะ ทรงนี้ได้มาจากขวานตาตาของเยอรมันนะครับ เลียนแบบรูปทรงมานะครับ สวยนะครับขวานรุ่นนี้ เมื่อที่แล้วเราทำรีวิว เคาะนี่ดังกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะครับ อันนี้เรามาโชว์นะครับ หัวขวานนี่เป็นสแตนเลสนะครับ หัวขวานเป็นสแตนเลส ส่วนคมนะฮะ เป็นเหล็ก SUP9 นะครับ นะฮะ รับประกันความคมความแกร่งนะครับ มีปัญหา ส่งเคลมได้เลยนะครับ หัวขวานสวยงามนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เข้าด้ามนะครับ ก็ทำไว้เผื่อใครอยากจะเอาไปทำด้ามเอง หรือใคร ทำด้ามเองไม่ได้ก็ทางผมก็จัดการให้นะครับ มีไม้หลายชนิดก็โทรมาคุยกันครับ 0932157944 แอดไลน์มาได้เบอร์นี้นะครับ จะได้ส่งรูปภาพรายละเอียดให้ดูกัน นะครับ ขวานสวยทุกเล่มครับ รับประกัน นะครับ รับประกันนะครับ รับประกันนะครับ โลโก้นี้รับประกันนะครับ กระทิงเบิกไพร นะครับ สวยทุกเล่มนะครับ มีกระทิงขวานกระทิงเบิกไพร โอเคครับผม โทรมาครับ 0932157944 ครับ สวัสดีครับ